ติดอะไรไม่ติด
อ่ะ ก็วันนี้นะครับ มากันอีกแล้วนะครับ กับร้านพี่เขียวนะครับ เจริญยนต์นะครับ ก็ที่ผมมาครั้งก่อนนะครับ อ่า ผมมาดูเครื่องนะครับ ดูเครื่องให้ลูกค้านะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาติดไม้ติดมือกลับไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรก่อนนะครับ นี่นะครับ อ่า ใครสนใจนะครับ เครื่องยนต์นะครับ สูบน้ำนะครับ ต้องการอย่างไหนกี่แรงอะไรยังไงนะครับ ราคาแบบไหนโทรมาหาพี่เขียวโดยตรงเลยนะครับ นี่นะครับสองเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า สอง หนึ่งนะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด สอง สาม เก้า ห้า เจ็ด สาม สี่ สี่ อ่ะนะครับ มาเดี๋ยวมาดูบ้าง มาดูกันก่อนนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเขียว <laughs> เป็นไงบ้าง
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
อ่าสยามหมื่นเจ็ด
สยาม อ่ะ
ตัวนูน
ตัวนูนนะครับ
อ่า
ราคายังไงพี่ตัวนี้
หมื่นเจ็ดครับบิวใหม่
หมื่นเจ็ดนี่เฉพาะโครงหรือเครื่องด้วย
อืมโชว์อย่างเดียว
<laughs> โครงอย่างเดียว
เครื่องหมื่นสามครับบิวใหม่
โอ้ หมื่นสาม
ครับรับประกันสินค้าให้หนึ่งเดือน
นี่นะครับ หนึ่งเดือนนะครับอ่า
เสียพังน็อกมาเปลี่ยนตัวใหม่
อ้าว โอเคนะครับ
รู้เรื่องกัน
แล้วมีตัวไหนบ้างนะครับอันนี้นก
เอ่อของนก
อ่า นะครับ
สองหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
อ๋อสองหมื่นห้าอ่า คือ
อาร์ทีพัดร้อยสิบ
อาที ร้อยสิบนะครับนี่
สองหมื่นห้าเครื่องยังไม่ได้เคยเปิด
สองหมื่นห้าเหมือนกัน
ใช่ยังไม่ได้เปิด
อ๋อโอเคนะครับ
ราคาคุยกันได้ครับมาคุยกันหน้าร้านอีกทีนึง
อ่า อ่าได้ครับต่อรองได้เนาะ
อ่า ต่อรองได้
ครับ ก็คือมีมีประกันหนึ่งเดือนเต็มๆเลย
หนึ่งเดือนเต็มเลย
อ่า โอเค
ลุยงานเลยถ้าพังก็เอามาคัดตัวใหม่ไป
น่าคุยกันง่ายนะพี่เนาะ
ที ทีนี้ไม่ต้องก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ครับ อ่า แล้วมีอะไรอีกพี่ รถไถ โอ้
แท็กเตอร์สองแสนสี่ครับ
สองแสนสี่นะครับ
อุปกรณ์สามชิ้น
มีอะไรบ้างพี่
อ่าใบดัน
ครับ
โรตารี่ผาน
อ๋อ ครบเลย
ครบชุด
อันนี้คือจบไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องลุยงานได้เลย
โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูโรตารี่กับผานก่อน
มีเล่มพร้อมมีเล่มพร้อม
มีเล่มด้วย
มีเล่มครับมีเล่ม
อ่า นี่นะครับ โรตารี่นะครับ โรตารี่ก็ นะครับ ก็ประมาณนี้เลย โอ้ แล้วก็ผานนะครับนี่ ใบยังใหม่เลยนะพี่ผานน่ะ โอ้ ราคานี่ถือว่ามันไม่แรงนะ
ไม่แรงไม่แรงคุยกันได้อีกนะ
ก็เนี่ยนะครับ เป็นผานของ
รองกันได้ราคาต่อรองกันได้
โอ้ ผานผานดีเลยเนี่ย อ่ะ โอเคนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาเลยนะครับ อ่ะ แล้วมีอะไรอีก
เครื่อง
อ่ะ เครื่อง
เครื่องไทยใจดีเอาเข้ามาคุยกันเลยโทรมาคุยกันได้
<laughs> โทรคุยดีกว่า
อธิบายมันก็จะยาก
ไทยแนะนำทั้งหมดเนี่ยวันนี้คงไม่จบอ่ะ
มันจบว่า อาร์ ที ร้อย อาร์ ที ร้อยสิบอี
เออ
ที ร้อยสิบ อี ที เก้าห้า อ่าร้อยสิบก็มีหมื่นห้า
อ่าหมื่นห้า
นะหมื่นห้าเก้าห้าก็มีหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่แล้วแต่เกรด
ครับ อ่า แล้ว อ่า โอเค
อ่ารู้เรื่องกันครับ
เอาแล้วแล้ว ไอ้ตัวละหกสิบนี่เท่าไหร่พี่เนี่ย
อ่าสามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ด
ติดนิ่มเลย
ติดนิ่มด้วยนะครับอ่า
ใช่
อันนี้ก็คือตามสภาพนะพี่เนาะ
ใช่
อันนี้คือรับรับประกันเหมือนกันใช่ไหมตัวนี้
รับประกันให้หนึ่งเดือนเหมือนเซ็ตเดิม
อ๋อใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับ
ไปตรงต้นมะขามอันนั้นโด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 น
ก็สภาพก็ โอ้โอเคนะครับ ระดับนี้นะครับ แต่สีมันจะลอกๆหน่อยก็
สีสีจางข้างบนไม่สวยแต่ในนิ่ม
อ่า โอเคนะครับ
ภายในนิ่มไม่มีกระโปรงเปื้อนไม่มีเกลียวกาว
เออ น่าสดนะเนี่ย แล้ว มีตัวไหนอีกพี่
เอ่
โอ้โห
อ
เยอะเหลือเกินตาลายผมเนี่ยไม่รู้จะเอาเครื่องไหนก่อน
เดี๋ยว
อ่ะ
ร้อยเอาร้อยยี่อ่ะร้อยยี่เนาะสามหมื่นพัน
อ่ะร้อยยี่ สามหมื่นพัน
อ่าร้อยยี่มือหมุนควงหน้า
อ่าหมื่นโค้งหน้าครับ
มีไอ แล้วก็ ร้อยยี่ตัวนี้สองหมื่นห้า ร้อยยี่ อาร์ ที พัทนิ้วใหม่
อ่า เป็นตัวธรรมดาไม่ใช่ไดเรกนะพี่เนาะ
ดอก อ่าตัวธรรมดาไม่ใช่เดเล็ก
ครับ แล้วมีพวกร้อยห้าบ้างไหม
สีเดิม
อ่า สีเดิม
ร้อยสี่ร้อยห้าสินค้าหมดตอนนี้
อ๋อ หมดเลย
หมดร้านแล้วเกลี้ยง
<laughs> เหลือแต่พวกธรรมดา
อ่าเหลือแต่ธรรมดา
อ่า
อ่าอย่างร้อยยี่อย่างเงี้ยก็สองหมื่นสี่ได้
ครับ อ่า ก็คือต่อรองกันหน้างาน
มาคุยกันเลย
อ่าครับ
ได้พี่เขียวพี่เขียวคุยง่าย
คุยง่ายเนาะนะครับ อ่า คุยง่าย
คุยง่ายคุยง่าย
แต่คุยถูกขอเผลออะ
แถมฟรี
<laughs> แถมอีก <laughs> อ่า นะครับ
แล้วก็มาดูแล้วกัน
อ่า มาดูอ่า
มาโทรมาคุยกันนะเครื่องก็เนี่ยตามที่เราเห็นนี่แหละเยอะ
เอาของใหม่ก็มีนะพี่
อ๋อใหม่นี้ใหม่นี้ใหม่นี้
ของใหม่ ถ้าเกิด โอ้โห
เอาเอาโครงเก่ามาตี turn ได้
เอาตี turn ได้อีก
ได้อีก
โอ้โห
มีเครื่องเก่ามาตี turn มาคุยกันเพิ่มเงินกันไป
อ่ะ ครับ
อย่างบางคนก็เอาสยามบางคนก็เอาโครงเก่าๆเนี่ยมาตี
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วพี่ตัวนี้ใหม่
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสาม
ใช่
อ่า สี่หมื่นสามนะครับ
แล้วเครื่องก็
แล้วก็เครื่องใหม่ก็มี
ก็ตามท้องตลาดราคาเหมือนกันสามศูนย์ราคาสามศูนย์เลย
อ๋อเท่ากัน อ่ะโอเคนะครับ
สยามก็สามหมื่นแปดพันเอ็ก
ไอ้ ไอ้ตัวนี้ใหม่ไหม
ใหม่
อ๋อ ใหม่เหมือนกัน
ใช่
โอ้จะมีใหม่ด้วย
สามสามหมื่นห้าร้อย
ครับ ก็สยามนะครับ อันนี้พัดเอ็กราคาเท่าไหร่พี่
สามหมื่นแปด
มีมีการแบบซื้อไม่เอาล้องี้ขายไหมพวกเนี้ย
ลดไปสี่พัน
ร้อยสี่พัน
ได้
อ่านะครับ
เหลือสามหมื่นสี่
ส่วนใหญ่บางคนเขาไม่ค่อยใช้แล้วไงล้อเดิม
ใช่ใช่ร้อยอย่างนี้เขาไม่ค่อยเล่นแล้วเนี่ยเนี่ยถอดไปกอง
แต่เกิดใครสนใจล้อเก่านะครับ จะซื้อไปลองข้าวหรือลองปุ๋ยก็ <laughs> แถม
ใช่
แถมไปเลยอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้บานเลยเขาเล่นล้อแบบ
โอ้ อ่ะใบหก
ใบหกเหมือนช่างตะทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เอามาขายบ้างพี่ใบหกเยอะนะ
ก็สั่งช่างตาแล้วช่างตาไม่เอามาให้
โอ้โห <laughs> อ่าโอเคนะครับ
บอกขี้เกียจทำให้พี่เขียวอ่ะ ทำไม่ทันนี่ฮะเรื่องเรื่อง พ่อยังทำไม่ให้ทันเลย
โอ้วันนั้นผมผมไปเห็นขึ้นไว้เต็มหมดเลย
โอ้โห
<laughs> คุยแล้วปวดหัว
จนจะหมดฤดูขายแล้วผม
เออ อ่ะนะครับ
ก็น้องไปตามนี้นะฮะเดี๋ยวผมมาคุยกันแล้วสินค้าเนี่ย
อ่า
สินค้าจะลงวันอังคารจะถึงเนี้ย
ไม้ ไม้อีกใช่ไหม
หนึ่งคันรถหกล้อ
อ๋อเอาวันนั้นผมเห็นมาลงโอ้โหมาทีเต็มรถเลย
มีทั้งอย่างมาก ใช่มาทีทีช่วงนี้จะทีบ่อย
อ๋อ โอเค
ก็มากันเรื่อยๆมาทุกอาทิตย์แล้วกัน
ใช่ครับ อ๋อทุกอาทิตย์เลยเนาะ
ทุกอาทิตย์แล้วแต่จะมาวันไหนให้ลูกค้าโทรมาถาม
ครับ
ลูกค้าโทรมาถามปุ๊บเออพี่เขียวมาวันจันทร์มาวันอังคารไหมวันพุธไหม
อ่า อ่า
ก็มาคัดกันบนรถอีกทีนึงถ้าบนรถมันมีโครงใหม่ๆเยอะ
อ๋อ อ๋อครับ
ไม่พอใจอย่างนั้นก็มาเลือกอย่างนี้
อ่า
ใช่ไหมมันมีมันมีสองตัวเลือก
นี่นะครับใช่ ใช่ ก็อยู่ที่เราชอบเนาะยังไงก็โทรมาหาพี่เขียวเลย
ถูกต้อง
โดยตรงเลยนะครับ
ได้ได้ ได้
อ่า ก็เหมือนมีอะไรขายด้วยนี่
มี
อารมณ์อะไรมีครบเลยนะครับ
ครบครบ
อ๋อ ครบทุกอย่างมือสอง
มี
อ่ะ มือสองก็มี
มีใหม่ก็มี
<laughs> เออ ไปก็มีนะครับ
มี
ได้
ก็โทรมาสอบถามกันดีกว่า
อ่า ได้ได้ได้
ต้องการหม้อน้ำต้องการพัดลมเฟืองด้านในข้อเหวี่ยงฝาสูบ
อ
ในืเครื่องเนี่ยไม่ว่ายันมาเจ้าพลังหรือ
ม
อี ที เนี่ยเราก็โทรมาสอบถามมาเดี๋ยวพี่จะแกะให้เลย
อ๋อ ได้ได้ได้ครับ
ได้ เนาะราคาแบ่งกันไป
อ่ะ ครับ ถ้ามีอะไรก็นี่นะครับ โทรโดยตรงเลยเนาะพี่เขียว
ใช่ใช่ใช่
อ่า ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้ดูที่มีอะไรบ้างนะครับ ก็โค้งเก่าๆนะครับ ก็เริ่มต้นเท่าไหร่พี่เขียวโค้ง
สี่พันสี่พันขึ้นไป
สี่พันขึ้นไปนะครับ
อ่ามีล้อครบมีล้อให้ครบ
อ๋อ มีร้อยครบนะครับนี่
มีล้อให้ครบ รับประกันเรื่องเกียร์
รับประกันเรื่องเกียร์ถ้ามีปัญหาก็มาเปลี่ยนได้เลยนะครับ อ่า หรือใครต้องการอะไรยังไงตัวไหนก็ถอดได้เลย
ใช่ใช่ถอดเลย
โอ้โห
ทีนี้ก็ต้องหัวถอดให้หมด
อ่ะนี่นะครับ สยามนี่นะครับ ราคาเท่าไหร่พี่สภาพแบบเนี้ย
เริ่มต้นแปดพันขึ้นไป
โอ้แปดพันขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ก็มีหลายตัวเลย แต่นี่เป็นตัวธรรมดาพี่เนาะ
ใช่ตัวธรรมดาตัวนูนก็จะอยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป
อ๋อครับ ถ้าเป็น เอฟ ซี ดี พวกนี้ตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่
เอฟ ซี ดี ก็จะอยู่ที่หมื่นสามหมื่นสี่
ก็ยังไม่แรงนะ แต่ตอนนี้
หมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าแล้วแต่คือแล้วแต่ต้องดูสภาพกันอีกทีนึง
อ๋อ
อ่าเอาล้อหรือไม่เอาล้อ
ครับ
ต้องคุยกันอีกทีนึง
แต่ส่วนใหญ่ไม่น่าจะเอาล้อดูแล้ว
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ไม่เอาล้อ
ใช่ แล้วราคาเป็นไงพี่ไอตัว ไอตัวที่ว่า เอฟ ซี ดี ก็หมื่นสามขึ้น
อ่าหมื่นสามหมื่นสี่ก็แล้วแต่แล้วแต่สภาพ
อ๋อแล้วแต่สภาพ
อ่าเดี๋ยวต้องโทรมาคุยกันเอง
แต่แต่ว่าตอนนี้ไม่ไม่มีแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ไม่มี
โอ้โห พวกกันรู้เอาเอาแต่ เอฟ ซี ดี ไปธรรมดา <laughs> ไม่มีใครเอาเลย
ใช่ ธรรมดาของเต็มเลยใช่ก็รู้ก็เอา
โอ้โห ครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับ
ใช่ทักมาได้อ่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ <laughs> ทักมาหาพี่เขียวโดยตรงเลยนะครับ
ได้
อ่า ก็เดี๋ยวให้บอกเบอร์อีกทีนึงนี่นะครับ ก็ถ้าใครมีอะไรก็ทักมาเลยนะครับ ทักมาเบอร์โทรเขาดีแหละนะครับ บางทีทักมาหาผมผมไม่ค่อยรู้นะครับ ว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ การนี้นะครับ อ่าศูนย์แปดหนึ่งหกเจ็ดสี่สี่ห้าสองหนึ่ง แล้วก็ศูนย์แปดสองสามเก้าห้าเจ็ดสามสี่สี่ อ่านะครับ ก็ปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ นี่เขาเขียนไว้แล้วนี่นะครับ อ่า หรือใครมีอะไรก็เข้ามาคุยกันก่อนนะครับ อ่ะ
ปักหมุดมาก็
อ่า
ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพี่ไก่
ใช่เขาถามเขาถามจังเลยนะอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย
ต้องต้องลง ต้องลงคลองพี่ไก่ด้วย
ขอพี่ไกลด้วย
บางคนพิมพ์ว่าร้านเขียวเจริญยนต์ปุ๊บมันไปโผล่โน่นร้านดอกไม้
อ้าวมีร้านดอกไม้อีก
ปักหมุดแต่ว่าต้องลงคำว่าคลองพี่ไก่
<laughs> อ่าขอพี่ไกล
ถ้าคลองพี่ไก่ปุ๊บมันจะปักหมุดปุ๊บมันจะมาลงถึงหน้าร้านพอดีเลย
ก็ ลูกค้าคอมเมนต์มาถามถามเยอะ
ใช่
บอกโอ้โหอยู่ที่ไหนอะไรตรงไหนอะไรยังไงว่าผมก็บอกนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ จังหวัด
ร้านเขียวขอพี่ไกลเลย
จังหวัดกำแพงเพชร
อ่าจังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะครับ
อำเภอพรานกระต่าย
อ่า
ตำบลคลองพิไกร
อ่า
มาที่ตัวตำบลก็ใกล้ๆสถานีตำรวจ
ครับ
คลองพิไกรก็ปักหมุดมานี่ได้เลย
อ่าถึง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 ร้านเลย
ถึงที่เลยถึงร้านเลย
มีร้านเดียวเลยเนี่ยติดถนนเนี่ยนะครับตรงเนี้ยนะครับ
ได้ สถาสถานีตำรวจคลองพิไกรก็ได้
อ่า
ก็ก็จะวิ่งผ่านถนนเลยข้างทางเลยใกล้ๆกัน
ครับ อ่า โอเคนะครับ รู้เรื่องนะครับ <laughs> อ่าแล้วมันมีเพา มีเพา
เอาสาลี่
อ่า
พันห้าครับยกชุด
พันห้ายกชุดนะครับนี่มียางให้ด้วยนะครับ
อ่ามาเลือกเอาเลย มาเลือกเอาเลย
อ่าเลือกเอาเลยนะครับนี่ ก็ดู
ใครมาก่อนจะเลือกสวยๆแน่นๆไปก่อน
<laughs> ครับ
คนมาทีหลังก็เลือกหลวมๆไป
อ่า
เออง่าย
ก็ประมาณนี้นะครับรอยยงรอยยางนี่เป็นไงราคาพี่
ก็ขวดละพันมีแปดร้อย เจ็ดร้อย
อ๋อครับ
บางทีก็หกร้อยก็ให้ไปลูกค้าบางทีดอก
คู่คู่ละหรืออันละโอ้โหคู่ละนะครับ
คู่ละคู่ อ่าคู่ละ
อ่าคู่ละนะครับก็ถือว่าไม่แพงนะ
เออเอารถเข็น
อ่ะมีอะไรตรงไหนอีกไหมพี่ติดซุกซอนด้วยมั่ง
เออ ไม่มีละ
<laughs> อ่ะโอเค
ก็โน่นแหละถ่ายอย่างที่เราเห็นเครื่องเห็นโครงแหละ
อ่านะครับ
สินค้าพี่เขียวลงเรื่อยๆ
อ่านะครับก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็มากันทีนี้ก็มาเป็นรถหกล้อสิบล้อเลยนะครับ อ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโครงยันมาก็มีนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็อะไรก็ใครสนใจชิ้นไหนก็ทักมาเลยนะครับอะไรเก่าอะไรใหม่ก็มีหมดนะครับอ่า อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับสินค้าตัวไหนก็โทรหาพี่เขียวโดยตรงเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับก็ ก็ใครยังสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อพี่เขียวโดยตรงเลยอ่ะพี่ขอเบอร์อีกทีนึง
ศูนย์แปดหนึ่งหกเจ็ดสี่สี่ห้าสองหนึ่ง
อ่า ครับ กี่เบอร์มีสองเบอร์ใช่ไหม
ศูนย์แปดสอง
อ่า
สามเก้าห้าเจ็ดสามสี่สี่
อ่ะโอเคเบอร์นี้เลยเนาะสองเบอร์สองเบอร์เนี้ยนะครับ
เบอร์นี้เลยปัก อ่าปักหมุดมาก็ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพี่ไก่
อ่ะโอเค
ถ้าไม่ลงคำว่าคลองพี่ไก่ด้านท้ายนะไปนู้นเลย
แสดงว่ามีลูกค้าหลงไปแล้วสิเนี่ย
หลงเนี่ยเมื่อกี้ก็หลงไปแล้ว
เอาหลงไปแล้ว
ใช่มาจากไซงามมาจากอ่าพิจิตร
โอ้โห อ่า
แต่หลงไปกำแพงเลยเราบอกให้เลี้ยวเลยจากไซงามมา
อ่า
เลยมาสี่กิโลก็เลี้ยวขวาเข้าลางกระบือ
ครับ
นู่นเลยปักหมุดไปโน่นเลย ร้านดอกไม้เลยเรียบร้อย
<laughs>
โอเคตามนั้นแล้วกันครับ
อ่ะ โอ อ่ะโอเคนะครับก็ก็เดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่ายังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ